รายการโหนกระแสวันนี้วันที่ สิบ ตุลาคม พูดคุยกับกลุ่มอดีต สมาชิกของคริสตจักรแห่งหนึ่ง ซึ่งมีการบิดเบือนหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ที่ได้ออกมาเปิดเผยพฤติกรรมที่ไม่ชอบมาพากลของลัทธิดังกล่าว โอ๊ต หนึ่งในอดีตลูกศิษย์เล่าว่าตนเคยเข้าร่วมพิธีไล่ผี พร้อมร้องตะโกน Fire ตามหลักคำสอนคริสตจักรนี้จะบอกตลอดว่า ทุกคนมีผีในตัว และห้ามคุยกับคนนอกคริสตจักร แม้กระทั่งหนังผีหรือคลิปผีในโซเชียลก็ห้ามดูโดยเด็ดขาด เพราะผีจะกระโดดใส่ และห้ามสงสัยในความคิดของผู้นำ พูดอะไรสิ่งนั้นคือถูกต้องที่สุด โอ๊ต เล่าต่ออีกว่า ตอนแรกพี่เลี้ยงบอก ในตัวผมมีผีแค่หนึ่งตัว แต่หลังจากนั้นผมไม่ไปเข้าพิธี เพราะไม่เชื่อคำสอน ต่อมาเขาบอกว่าผมมีผีเจ็ดตัว พอตนไม่ไปโบสถ์สัปดาห์หนึ่งโผล่มาเพิ่มเป็น ยี่สิบเอ็ด ตัว บางคนหนักถึงขนาดมีผีในตัว สองพัน กว่าตัว เจ้าลัทธิจะเรียกหัวหน้าผี มาคุย พอเห็นแบบนี้ตนเริ่มเอะใจ จนต้องมาอ่านพระคัมภีร์ ถึงได้รู้ว่าผีคือเจ้าแห่งการโกหก การที่เขาบอกเราว่าผีสิงนะ ต้องทำแบบนี้เพื่อไล่ผีนะ อันนี้คือเรากำลังเชื่อผีแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่เชื่อพระเจ้า ยกตัวอย่าง ผมเคยโดนทักมี ผีหมีพูเพราะใช้โต๊ะกินข้าวลายหมีพูทำให้กินเยอะอ้วนลงพุง พวกรุ่นพี่ในโบสถ์ก็เลยบอกว่าต้องเอาโต๊ะหมีพูนี้ไปทำลาย เขาก็เอาโต๊ะตัวนั้นไปกระทืบทิ้งจนพัง ผ่านมาสามเดือนแล้วพุงไม่เห็นยุบเลย หรือแม้กระทั่งผีแบรนด์เนมที่บอกว่าใครใช้แบรนด์เนมต่างๆ ต้องเอาของแบรนด์เนมไปทิ้ง หรือผียากจน ถ้าเรามีเงินเยอะ แต่ถวายให้แค่หนึ่งร้อยก็จะถูกเรียกว่าผียากจน ท่านก็จะขับออก พร้อมจับมือที่หัวบอกว่าเราต้องการทั้งหมดที่เจ้ามี ศาสตราจารย์ธงชัย ประดับชนานุรัตน์ ประธานมูลนิธิคริสตจักรคณะแบปติสต์ยืนยันว่าพฤติกรรมและพิธีกรรมต่างๆ เช่น การไล่ผีด้วยไฟตามที่ปรากฏในคลิปนั้น ไม่ใช่คำสอนตามหลักศาสนาคริสต์ที่ระบุไว้ในคัมภีร์ไบเบิลหรอก แต่เป็นสิ่งที่ทางโบสถ์หรือลัทธินี้ได้สร้างขึ้นมาเอง อ้อย หนึ่งในอดีตลูกศิษย์เล่าว่า หมดเงินไป ยี่สิบ กว่าล้าน ต้องขายรถสองคน ขายทองที่เก็บไว้ส่วนหนึ่ง เพื่อนำเงินไปถวายผู้นำลัทธิ ซึ่งตอนนั้นเขาจะสร้างโรงเรียน สามภาษา ไทยอังกฤษจีน เปิดมาประมาณ สี่ ปีแล้ว ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนั้นไม่เอะใจ เพราะโรงเรียนเกิดขึ้นจริง แต่มารู้ทีหลังว่าไม่ได้เรียนฟรี หลังจากนั้นอาจารย์บอกอีกว่า มีนิมิตจากพระเจ้าว่าจะใช้ตึกนี้เป็นคริสตจักร